กลับเข้าสู่ Museum BMW เนื่องในโอกาสดีๆ ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีครับ อี พี ที่แล้วยินได้พาเพื่อนๆไปชมต้นกำเนิดของแบรนด์ BMW อ้าปากว้าวกับมอเตอร์ไซค์ในตำนานหลายรุ่น เซอร์ไพรส์กับประวัติศาสตร์ของเครื่องยนต์ที่ใช้ในเรือและเครื่องบินกันแล้ว ใน อี พี นี้เรามาต่อกันที่เรื่องราวของรถยนต์ พวกเขาทุ่มเทแค่ไหน เดินทางมายาวนานเพียงใด เราไปจึ้ง อึ้ง ตะลึงกับความสำเร็จของ BMW กันเลยครับ
ทุกคน ยินว่าเราน่าจะสู่ part ของรถยนต์แล้วแหละ เพราะว่าพอเดินเข้ามาโซนนี้นะฮะเขาก็มีรถยนต์ไล่ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า มาถึงถึง หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด รถ BMW ที่โชว์อยู่ตรงนี้นะฮะ ซีรีส์ที่ สามห้าหกเจ็ด เป็นซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดนะฮะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เขาก็เลยจับมาโชว์นี่เอง เมื่อกี้ก็ยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ รุ่นพวกนี้มีความสำคัญยังไง โซนนี้นะฮะ ก็จะเริ่มพูดถึงโครงสร้างของรถแล้วก็น่าจะเป็นถึงความแข็งแรงคงทนของตัวถังนะฮะ อันนี้เราก็เชื่อมั่นในแบรนด์เขาอยู่นะครับ เพียงแต่ว่า ฮัลโหล อยู่จะแขวนขึ้นไปทำไมก่อน คือไม่ใช่อะไรหรอก เมื่อวานน่ะ ดูพวกโบสถ์อะไรเยอะแล้วก็แหงนคอนะฮะ มาที่นี่นึกว่าจะรอดไม่จ้า แหงนคอขึ้นดูอีกทีจ้า และที่เห็นด้านหลังนี้นะครับทุกคน คือโลกของเครื่องยนต์จ้า นางเอาเครื่องยนต์ออกมาโชว์ให้เห็นเดินเข้ามานะฮะ ก็รู้สึกแบบสตันไปเลย เพราะว่า เครื่องยนต์อันนี้เป็นเครื่องยนต์ของเครื่องบินตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่สี่ นะฮะ ก็ตรงนี้คนค่อนข้างแน่นนะฮะ คงจะบรรยายได้ไม่มาก แต่เดี๋ยวจะถ่ายความอลังการไปให้ดูนะฮะ พอมาดูเครื่องยนต์นะครับ ก็ถึงรู้ว่า BMW ไม่ได้ทำแค่เครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ เครื่องบิน แต่ก็ยังทำเครื่องยนต์ของเรือด้วยทุกคน เออ เจ๋งไปอีก ดูไปดูมาหน้าตาก็เริ่มเหมือนเครื่องกาแฟนะฮะ แต่เขาน่าจะออกแบบมาก่อนเครื่องชงกาแฟแหละครับ เราว่าหลังๆเครื่องชงกาแฟนี่ออกแบบได้เหมือนเครื่องยนต์ของรถยนต์มากกว่าเนาะ ห้องในโซนด้านหลังยีนนะฮะ ก็จะเป็นโซนที่เขาเอารถซีรีส์ต่างๆใน BMW มาโชว์นะฮะ เราอาจจะเดินไปดูรถแต่ละรุ่นกันอยู่ แต่มาสะดุดตาตรงนี้อ่ะทุกคน ปรึ๊ดปรึ้งเขาโชว์ให้เห็นเหมือน ad โฆษณาสมัยก่อนนะว่า BMW เนี่ยทำ ad โฆษณาแบบไหนมาบ้างนะฮะ เออ ก็ชอบ ad สมัยก่อน มันมีความแบบเก๋ๆดีดูดิ ขายกันตรงๆอย่างนี้เลยจ้า ถ่ายรูปรถไม่ต้องมีมงมีมุมอะไร อันนี้เน้น feeling นะฮะ ของความชิลเนาะ แล้วทุกคนดูเหมือนหนังสือคู่มือรถนะฮะ รถใช้อะไรยังไงนี่นี่นี่ อันนี้จะชัดเลย พวงมาลัยอยู่ตรงไหนเกียร์อยู่ตรงไหนไฟอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย นี่ชอบคันสีขาวมากเลยเนี่ยฮะ เปิดประทุนทะเบียนนะฮะ เอ็ม พี เอ็น สามสองห้า นะฮะ ใครจะเอาไปซื้อเลขก็เอานะฮะ แต่ชอบมาเปิดประทุนเจ๋งดี นี่ชอบน้องเหลืองเนี่ยฮะ มันเป็นเหลืองเหลืองซีดๆนะเก๋ดี แล้วน้องเหลืองก็มาอยู่ข้างน้องแดงจ้า ดูสิ สีตัดกันสุดฤทธิ์ ชอบคันนี้ นี่น่าจะเป็นปี สองพันหก คือคันนี้ก็ถือเป็นกลุ่มรถรุ่นหลังๆแล้วฮะ โซนนี้นะฮะ ก็จะเป็นการรวบรวมเอางานโฆษณาของทาง BMW ที่เคยทำมาตั้งแต่ในอดีต มาดูว่าเขาทำ พี อาร์ ทำโฆษณายังไงนะฮะ เข้ามาปุ๊บก็จะเห็นเหมือนตราโลโก้ของ BMW ในแต่ละปีนะฮะ ที่เปลี่ยนไปที่ใช้ในการโฆษณา ถ้าสังเกตดูก็จะมีเหมือนความหนาความบางลักษณะหัวของฟอนต์ตัวหนังสืออะไรเงี้ยครับผม ตัวนี้เหมือนมีสีดำหายไปเนาะ modern ขึ้นเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ Print Ad นะครับ เป็นกลุ่มของงานพิมพ์นะฮะ ก็จะมีตั้งแต่นี่ไงยุคของมอเตอร์ไซค์นะฮะ ตัวนี้เป็น ad มอเตอร์ไซค์ ad รถแข่งนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น ad ของเหมือนการแข่งขัน แล้วก็ เหมือน พี อาร์ คนที่ชนะจากการแข่งขันนะฮะ ในทีม BMW นะฮะ จอด้านหลังนี้ก็จะเป็น สลับพวกงาน ad ต่างๆนะครับ ให้เห็นว่าในอดีตเขาทำโฆษณาแบบไหนมาบ้างนะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน มันก็จะมีงานโฆษณาต่างๆของเขา ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวจะลองเลื่อนลูกศรให้ดูนะ มันก็จะสลับไปตามรุ่นนะฮะทุกคน ดูดิ นี่เห็นไหมเลื่อน อ่ะ เลื่อนขวา เลื่อนซ้าย มันก็จะมี ad โฆษณาในแต่ละช่วงให้ดู เป็นสื่อที่ทำให้มันสนุกมากขึ้นเวลามาเที่ยวนะครับ ห้องนี้นะฮะเขาก็จะทำให้เราเห็นว่าเวลาเขาขึ้นโมเดลรถเนี่ยเป็นยังไงเห็นมีจอตรงนี้นะฮะให้เล่นก็ถือว่าเป็นการนำเสนอที่ดีอย่างหนึ่งนะฮะทำให้คนเข้าใจกระบวนการต่างๆมากขึ้นฮะเขาให้ดูขั้นตอนข้างในมั้งฮะว่ามันมีอะไรอยู่ชั้นข้างในบ้าง แล้วก็มีรถโชว์นะทุกคนอ๋อ clay model หมายถึงว่าอันนี้เคยทำเป็นโมเดลมาก่อนเหรอรถนี้ก็ขึ้นมาจาก clay ก็คือดินปั้นดินเหนียวเหรอ อันนี้จะเป็นงานขึ้นแบบคอนโซลรถนะครับอันนี้เป็นตัวจริงที่ออกมานะฮะจะเป็นอย่างนี้ซึ่งกว่าจะได้หน้าตาอย่างนี้ทุกคน เขาก็ขึ้นโมเดลที่เป็น clay model ก่อนเลยดินเหนียวดินน้ำมันดินปั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็มันเป็นขั้นตอนหนึ่งนะฮะในการทำโมเดลรถ และสิ่งที่เจ้าพ่อในวงการรถจะไม่อินเทรนด์ก็ไม่ได้เลยก็คือแทนแทนแทนว่าด้วยเรื่องยานพาหนะที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าครับทุกท่านเขาก็จะบอกว่าเขาเนี่ยเริ่มการวางแผนพัฒนามาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ไล่มาจนถึงปัจจุบันนะครับนี่น่าจะเป็นเหมือน โมเดลแรกๆนะครับปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ก็จะเป็นคันแรกของเขาขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่เห็นไหมครับแบตเตอรี่เต็มเลย แล้วตัวนี้ก็จะน่าจะเป็น charger ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ยุคปัจจุบันมั้งครับที่ใช้อยู่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้หัวชาร์จเป็นยังไง ความมือบอลเนาะไม่ให้ดึงมั้งนี่ อันนี้เป็นรถมอไซค์ไฟฟ้าของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ทรงสวยอยู่เด้อ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นรถรุ่นล่าสุดของเขานี่แหละฮะที่เป็นรถไฟฟ้าจองกันสักคันไหมครับทุกคนโอ้แต่หน้าสวยอะชอบกระจังหน้าสวยมากทุกคน ก็เจ๋งดีนะฮะอยู่ในเทรนด์ของรถไฟฟ้านะครับแล้วก็รถที่ขับเคลื่อนโดยใช้พลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะ โซนนี้นะฮะก็จะว่าด้วยเรื่องของรถแข่งนะฮะทุกคน นี่เพิ่งเคยเห็นรถแข่งทันจริงเป็นคนไม่เล่นรถนะฮะเลยไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงโอ้มันโหลดเตี้ยเนาะสู อ๋อเขามีกระจกข้างด้วยอะเอาไว้มองแต่ข้างในคือแบบอุปกรณ์เพียบเลยอะทุกคน อ๋ออันนี้ไงเป็นที่เสียบน้ำมันหรือเปล่าหน้าตาเนาะฟังก์ชันมันก็จะไม่เหมือนรถปกติเท่าไหร่นะฮะมีปีกกลางปีกสวอลเล็กได้น่าจะช่วยในการขับเคลื่อนในความเร็วสูงไม่ให้เจิดออกแล้วมั้งแล้วพอเราเดินมาอีกโซนหนึ่งเราก็จะเจอนี่น่าจะเป็นโชว์ป้ายรถของปีต่างๆนะฮะทุกคนเขาก็ไล่ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ถึงสองพันสิบนะฮะ น่าเรามาดูโซนนี้กันว่ามันมีอะไรเขามีเหมือนโมเดลรถแข่งแต่ละรุ่นนะฮะ นี่นี่อันนี้ตู้นี้ยิ่งเยอะดูโมเดลรถแข่งรู้สึกเป็นผู้ชายอีกแล้วทุกคนดูนี่กระจกข้างปะเพิ่งรู้ว่าจะกระจกข้างมันมีสีเยอะขนาดนี้ก็งานนี้แหละอันนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋อตูดกระโปรงท้ายนะฮะก็จะมีแบบมีสีต่างๆกันไปเนาะ Special Color Range เขากำลังจะบอกว่าพวกรถแข่งของเขาเนี่ยมีกลุ่มของสียังไงบ้างแต่สุดท้ายก็เห็นสติกเกอร์ของพวกสปอนเซอร์ติดลายวับไปทั้งหมดเลยเนาะที่เห็นด้านหลังนี้นะฮะพูดผิดเมื่อกี้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มของรถสปอร์ตนะครับไม่ใช่รถแข่งเรากำลังเข้าไปอยู่ในโซนของรถสปอร์ตตัวนี้น่าจะเป็นรถสปอร์ตรุ่นปีหนึ่งเก้าแปดเก้านะครับเออชอบสีนี้อ่ะ สีจะส้มก็ไม่ส้มจะเหลืองมัสตาร์ดก็ไม่ใช่ทุกคนดูสีสวยอยู่เด้อ แล้วก็จะมี รถสปอร์ตรุ่นนี้ฮะจะอยู่ในกลุ่มรถซิ่งซิ่งหน่อยดูเครื่องยนต์สิ ไม่รู้กี่ซีซีนะไม่เคยรู้จักกับเครื่องยนต์ที่นี่เป็นคนไม่มีความรู้เกี่ยวกับรถเท่าไหร่เออแต่ชอบนี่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  คอนโซลบังคับชอบอันเนี้ยเหมือนจอยเกมเลย อันนี้ก็เป็นกลุ่มของล้อแม็กที่ใช้ในตระกูลรถสปอร์ตเขา โอ้ ดิสเบรกมันสวยขนาดนี้ใช่หรอ ดิสเบรกสวยอ่ะ ฮัลโหลหญิง เนี่ยหลงรถ ไม่ใช่ไม่ใช่หลงรถจ้ะ หลงรักรถคันนี้มากเลยนะจ๊ะดูสีก่อนอยู่เธอสีมันหวานมากนะฮะแล้วรถมันก็คลาสสิกมาก ดูสิ อ๋อ เป็นรถเปิดประทุนนะฮะ แล้วก็แบบเหมือนพับขึ้นมาปิดได้อะไรเงี้ย เจ๋งดี ในขณะนี้นะฮะ มีเด็กคนหนึ่งกำลังเรียกร้องความสนใจจากพ่อแม่นะฮะ พ่อแม่รังแกผมนะฮะ เด็กๆก็จะต้องร้องให้พ่อแม่อายนะครับ จะได้ตามใจนะครับ เธอดูสิ พวงมาลัยก็สีครีมสวยเด้อ love อะคันนี้ โดยเฉพาะกระจังหน้าสวยจริงอะใน part เรื่อง The Design นะครับ ที่เป็น Exhibition ตลอดโค้งนี้นะฮะ พูดถึงปรัชญานะครับในการดีไซน์ของเขานะครับ ว่ามัน made by อะไรบ้าง made by icons ก็คือจะต้องทำให้มันเป็นที่จดจำนะฮะ made by three dimensions ตัวนี้นะฮะ มันจะต้องประกอบไปด้วยมีฟังก์ชันที่ดี แล้วก็มีความงามอีกอย่างก็คือมี symbolic ตัวนี้ก็คือ made by nerds ก็คือคน nerd nerd ก็จะทำอะไรจริงจัง แบบว่าอยู่กับสิ่งนั้นได้นานๆ แล้วก็พิถีพิถันนะฮะ made by pilot ก็คือทำโดยเน้นสมรรถนะการขับขี่นะฮะ made by history ก็คือสร้างโดยประวัติศาสตร์ และสุดท้าย finally made by you ก็คือทำโดยพวกคุณนั่นแหละ นางน่าจะหมายถึงนางดีไซน์เพื่อตอบสนองนั่นแหละฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับจะมีสีที่เหมือนเป็นสีหลักของเขาเนี่ยอยู่สี่สีนะครับ ก็มีอะไรอะน้ำเงินฟ้าแดงเนาะแล้วก็สีดำนะฮะอันนี้จะเป็นโลโก้นะครับที่เขาออกแบบในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เนาะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าข้ามมาเราจะเห็นว่าเขาก็ยังคงสีหลักอยู่ครบ เรื่องของการกำหนด character สีของแบรนด์ บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่ชัดเจนมากฮะเขาจะไม่แบบว่าผีบ้าผีบอเลือกสีแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสลับไปสลับมา เพราะว่า character ของแบรนด์จะไม่ชัดเจนนะฮะ เรื่องแบรนด์ของเขาเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งมากๆ เรียบร้อยแล้วนะฮะ เก็บ point BMW Museum ถือว่าข้างในนะฮะ บริหารพื้นที่ของ museum ได้เจ๋งมากเลยฮะ แล้วก็มีลักษณะการดีไซน์พื้นที่ให้มันตื่นตาตื่นใจ มี curve มีโค้งที่มันไหลไปตามอาคารทรงถ้วยเนี่ยฮะ มันก็จะหมุนหมุนหมุนไปขึ้นไปเป็นระดับอะไรเงี้ย ก็ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดูตื่นเต้นสนุกสนานดีนะฮะทุกคน ในมุมของคนที่ทำงานด้าน พี อาร์ หรือโฆษณามาเนี่ย ลักษณะการทำ branding ด้วยการทำ museum ของ BMW นี่เป็นตัวอย่างที่ควรเอาตัวอย่างเลยนะครับ เพราะว่านอกจากเขาจะได้ค่าเข้าชม museum แล้วนะฮะ เขายังได้ branding ได้ความภักดีในแบรนด์ แล้วก็มีคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้กับ BMW เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วในที่สุดก็คงอยากได้รถของเขาแหละฮะ